สุดหล่อมานี่ เก่งคณิตหรือเปล่า
โอ้ยสบายมาก
งั้นคำถามนี้ มีกอไผ่อยู่9กอกอละ9ต้น ต้นละ9ป้อง แมงหวี่บินเข้าไปป้องละ9ตัว เข้าไปสั่นหัวตัวละ9ที เข้าไปฉี่ทีละ9กอง อยากทราบว่า ใครจะได้เป็นผู้ว่ากทม
เอ้ย เอ้ยไม่เอาการเมืองเลย
ใครอ่ะ
จะไปรู้ได้ไงเล่า
งั้นโดน
ตีไม่ลง ไอ้หมด
ชอบเล่นอย่างเงี้ย ยิ่งคิดจริงอยู่ด้วย ไม่กล้าตีผู้ชายในฝัน
ขอบคุณครับ
แต่ต้องตีเพราะมันเป็นกฎ
โอ้แม่คุณเอาสักสุดเลยครับ